ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็น นกแบบนี้นะคะจากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะมีลอตเตอรี่นะคะ2ใบ ติดเทปกาวนะคะ แบบนี้นะคะ2ใบเอามาติดเทปกาวนะคะ แล้วก็สกอตเทปใส กรรไกรนะคะ เหรียญบาท มาลงมือทำกันนะคะ พลิก กระดาษนะคะพลิก ลอตเตอรี่แล้วก็ พับนะคะ พับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่ออกมาแล้วก็พับ อีกด้านหนึ่ง แบบนี้ จากนั้น ก็ พับครึ่ง แบบนี้ เปิดออกมา ต่อไปก็ แบบนี้นะคะ แบบนี้ พับ นี่นะคะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ พับเข้ามา เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็พับด้านข้างเข้ามา แบบนี้ พับเข้ามา ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พับให้ได้แบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็พลิกกลับไปด้านหลังนะคะก็จะพับเหมือนกันนะคะ พับเหมือนกัน พับเข้ามา แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ พับด้านข้างนะคะ พับด้านข้างเข้าไป นี่นะคะ พับด้านข้างเข้าไป ทั้งสองข้าง แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ก็พับขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็พับด้านข้าง แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะใส่เหรียญเข้าไปนะคะ แล้วก็เมื่อใส่เหรียญเข้าไปแล้วนะคะ ก็แปะสกอตเทปนะคะ เพื่อกันไม่ให้เหรียญหลุดออกมานะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ใส่เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ใส่ทั้งสองข้าง หรือจะใส่แค่เหรียญเดียวก็ได้นะคะ แต่แม่เจี๊ยบใส่เหรียญทั้งสองข้างนะคะ เพื่อจะให้มันปีกมันเท่าๆกัน
คุณใกล้กล้องได้ไหมวันนี้
จากนั้นก็พับขึ้น แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับปลายกระดาษลงมา เพื่อจะให้มันเป็นหัวของนกนะคะ แบบนี้ ก็ดึงปีก ก็จะได้นกแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ